นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาที่จบในคณะนะครับมีงานทำซึ่งตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ว่าหากน้องๆสนใจที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะบริหารและมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วนะครับความฝันที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยก็ไม่น่าที่จะไกลเกินเอื้อม
ด้วย แปด สาขาวิชาที่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นการจัดการโลจิสติกส์ การตลาดธุรกิจระหว่างประเทศ อีกทั้งเรามีการฝึกอาชีพจริง ไม่ว่าจะเป็นโครงการสหกิจศึกษา และโครงการอื่นๆค่ะ เราเชื่อว่าทั้งหมดนี้จะสามารถสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้ อย่าปล่อยความฝันให้เป็นเพียงความฝันค่ะ มาร่วมเป็นนักบริหารมืออาชีพกันค่ะ
ซัน เค บี เอ็น ครับ ผมว่าการจัดการเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของนักบริหารเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ การจัดการในเรื่องของการเงิน หรือว่าการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรามีบริษัทจำลองครับ ให้ได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จริงครับ มาร่วมกันเป็นครอบครัวบริหารนะครับที่ DPU กันนะครับ